สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับก็วันนี้เป็นสูตรพริกแกงแล้วกันนะมาฝากเพื่อนๆนะครับเราจะได้มีพริกแกงโขลกทานเองง่ายๆอ่าเป็นพริกแกงเขียวหวานครับนี่นะครับเริ่มส่วนผสมแรกเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับเป็นพริก ยี่สิบ เม็ดนะครับวันนี้โจ๊กเอาพริกแดง สาม เม็ดใส่ลงไปด้วยเพื่อให้พริกแกงเรามันสีสวยเวลาพริกแกงมันจะได้สวยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะการแกงเขียวหวานเขาจะผสมพริกแกงเผ็ดนิดนึงถ้าตามร้านที่เราขายโดยทั่วไปนะครับเพื่อให้มันได้ สีแกงที่ค่อนข้างสวยน่าทานนะครับไม่เขียวอือเกินไป อันนี้มันจะค่อนข้างเผ็ดนะครับสูตรนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหน อาอยากได้เผ็ดน้อยลงนะครับก็เอาพริกสีเขียวเนี่ยออกสักห้าเม็ด แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวเม็ดใหญ่ๆครับลงมาแทน ก็จะทำให้รสเผ็ดมันน้อยลงไอ้ไอ้พริกชี้ฟ้าเนี่ยเอา เอาเม็ดมันออกด้วยนะครับรสเผ็ดมันน้อยลงแต่สีมันจะได้แล้วขนาดและปริมาณมันจะได้เท่าเดิมนะครับ ผิวมะกรูดนะครับ ข่าซอยครับผม อันนี้เกลือป่นอุ้ยเห็นไหมเอ่ยเกลือป่นเกลือป่น แล้วก็กะปิครับ อ่าหอมแดงซอย อันนี้เป็น เม็ดผักชี นะครับ กระเทียม พริกไทยเม็ดนะครับเป็นพริกไทยขาว อันนี้เป็นยี่หร่า เดี๋ยวอัตราส่วนต่างๆจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับอันนี้เป็นรากผักชีสดนะครับ แล้วก็ตะไคร้ซอย โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันก่อนนะครับก็คือขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราจะต้องเอาเจ้าสองสิ่งนี้ก่อนก็คือ เม็ดผักชีกับยี่หร่าไปคั่วจนหอมก่อนนะครับเราถึงจะมาโขลกพริกแกงกัน โอเคเดี๋ยวเจ้าขออนุญาตคั่วนิดนึง นี่นะครับเพื่อนๆก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เอาเม็ดผักชีลงไปก่อน เราก็ตามด้วยยี่หร่านะครับ อันนี้เสียงดังตึกตึกตึกนี่ของเพื่อนบ้านข้างหลังนะครับคือครัวมันติดกันอ่ะเขาน่าจะทำกับข้าวอยู่เหมือนกันตอนนี้ เราก็คั่วให้หอมนะครับ อย่างว่าครับมีเพื่อนบ้านเราก็ต้อง ฟังเพื่อนบ้านด้วยเพื่อนบ้านก็คงฟังโจ๊กบ่อยๆเวลาที่โจ๊กทำกับข้าวนะครับ นะฮะ คือเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยคั่วประมาณสักหนึ่งนาที ให้ให้พอมันหอมนะครับไม่ต้องถึงกับเกรียมมาก นะครับ คือกระทะที่โจ๊กใช้ครับมันเป็นกระทะเคลือบฉะนั้นมันจะกระจายความร้อนได้ค่อนข้างดีกว่ากระทะอลูมิเนียมที่ที่เราใช้อยู่ มันจะค่อนข้างร้อนเร็วไหม้เร็ว เวลาที่เพื่อนๆทำกับข้าวด้วยกระทะแบบนี้ครับ มันจะใช้ไฟไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นักนั่นคือข้อดีนะครับข้อเสียคือ เผลอเป็นไหม้ครับใช้ไฟแรงนี่ถ้าทอดอาหารนี่จะเป็นจุดดำๆดำๆดำถ้าเราคลุกแป้งแป้งแห้งนะครับ โอเคกลิ่นเริ่มหอมแล้วสังเกตก็ได้นะครับเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ อ๋อนี่ก็น่าจะเรียบร้อยละเดี๋ยวโจ๊กปิดไฟก่อน โอเคเดี๋ยวนี้เราต้องพักไว้ก่อนนะครับให้มันเย็นมันจะได้โขลกง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอที่ครกดีกว่า เราจะเริ่มโขลกพริกแกงกันละ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาโขลกพริกแกงกัน เนื่องจากว่าเมื่อกี้โจ๊กคั่ว ส่วนผสมหลักๆของเราไปแล้วนะครับก็คือเจ้านี่ ยี่หร่ากับเม็ดผักชีนะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นพริกไทยเม็ดนะครับ คือการโขลกอย่างนี้ครับเพื่อนๆถ้ามันกระเด็นเนี่ยเราแค่ปล่อยปล่อยสากลงไปนะครับถ้าเป็นโครกหินให้มันแตกก่อน แล้วคราวนี้เราก็จะโขลกได้ง่ายๆนะครับ ถ้ามันดังก็ขูดๆเอาก็ได้ครับโครกหินแหลกง่ายอยู่ โอเคครับนี่ฮะ ตามด้วย เม็ดผักชีกับยี่หร่านะครับ คือที่ต้องโขลกพวกนี้ก่อนเพราะมันเล็กครับ เราต้องโขลกให้มันเป็นผงๆก่อนอันดับแรกนะครับเดี๋ยวมันจะโขลกไม่ติดไม่แตกเวลาที่เราใส่พวกชิ้นใหญ่ๆลงไปแล้วครับ โอเคตอนนี้แหลกแล้วนะครับ พอมันแหลกนะครับเนื่องจากอ่าสามส่วนนี้มันเป็นผงฉะนั้นโจ๊กจะขูดที่มันติดครกนะครับ ตักมาไว้ข้างนอกก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ลงไปเนี่ยกลัวว่ามันจะไปติดอยู่ที่พื้นอย่างเดียวแล้วมันไม่ทั่วถึงครับ เวลาที่เราโขลกส่วนอื่นนะครับ ก็ เอามาพักใส่ถ้วยไว้ก่อนถ้วยเล็กๆเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง หรือถ้าเพื่อนๆอ่ามีส่วนผสมพวกนี้ที่เป็นผงก็จะสะดวกนิดนึงแต่มันจะไม่หอมเพราะว่าเราไม่ได้คั่วนะครับ นี่นะครับ เห็นกันไหมเอ่ยมาเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มด้วยนี่ครับรากผักชีที่เราซอยไว้นะครับ อุ้ยขอโทษมันไหล ตะไคร้ครับ ผิวมะกรูด ข่า แล้วก็เกลือป่นนะครับ เกลือป่นเนี่ยนอกจากจะช่วยให้มีรสเค็มตัดรสเฟื่อนไปแล้วยังช่วยให้ส่วนผสมต่างๆมันโขลกแหลกง่ายขึ้นด้วยนะครับ โอเคแล้วเราก็ลงมือโขลกครับ ถ้าเป็นโครกหินนี่ไม่นานแป๊บเดียว นี่นะครับ ตอนนี้แหลกในระดับที่โอเคละ ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำแกงที่ละเอียดละเอียดก็ต้องโขลกแหลกๆไปเลยนะครับ แต่โจ๊กชอบให้มันมีชิ้นส่วนของพริกแกงปนด้วยมันดูแบบดูเข้าถึงเครื่องแกงดี โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะใส่พริกนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้ เป็นอันดับต่อไปในการโขลก แล้วก็โขลกพริกให้แหลกก่อนนะครับ ตรงนี้แหละ อาจจะต้องกระเด็นนิดนึงละ มันจะฉุนนิดนึงครับ เพราะว่าพริกมันเป็นพริกเขียวอยู่ มันจะฉุนฉิวๆ อธิบายไม่ถูก โอเค เดี๋ยวตรงนี้จะขออนุญาตไปโขลกให้มันแหลกก่อนแล้วกันครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งโอเคครับ ตอนนี้แหลกมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมต่อไปละ นั่นก็คือนี่นะครับ กระเทียมที่เราซอยเอาไว้นะครับ แล้วก็หอมแดง ตามด้วยกะปินะครับ เสร็จแล้วก็โขลกเจ้าพวกนี้ให้แหลกทีเดียวเลย แล้วค่อยมาใส่เครื่องเทศที่เราคั่วไว้แล้วโขลกไว้ตั้งแต่รอบแรกอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวโจ๊กขอโขลกก่อนโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็แหลกมาในระดับที่สามารถแกงได้แล้วนะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยากได้แหลกกว่านี้ก็ต้องโขลกนานกว่านี้หน่อย แต่สำหรับโจ๊กแค่นี้พอละ ก็เดี๋ยวเราจะใส่นี่นะครับ เครื่องเทศที่เราคั่วไปตอนแรกนะครับ โรยลงไปเลย ใช้ช้อนเกลี่ยเกลี่ยขอบๆมานิดนึงครับ มันจะได้ทั่วถึงกันครับ แล้วเราก็โขลกต่ออีกสักนิดหน่อย ให้เครื่องเทศต่างๆนะครับ มันไปปนผสมกันกับพริกแกง จริงๆแล้วเนี่ยในสูตรของพริกแกงเขียวหวานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมียอดพริกด้วยประมาณสัก สี่ห้า ใบนะครับ แต่เพียงแค่ว่า ตอนนี้โจ๊กอยู่ที่กรุงเทพแล้วหาต้นพริกสดๆไม่ได้เลย คือไปซื้อพริกที่ห้างมันก็มีแต่เม็ดนะครับ ไม่มียอด ฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆอยากแบบว่าเต็มๆสูตรก็เด็ดยอดพริกล้างให้สะอาดนะครับ มาโขลกปนลงไปด้วยมันจะเพิ่มสีสันที่สวยงามให้กับพริกแกงนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโจ๊กขอเกลี่ยนิดนึง นี่นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมแกงนะครับก็ตักใส่ถ้วยไว้ ถ้วยนี้ก็ได้มาฟรีครับซื้อน้ำปลาแล้วก็แถม มันจะดู หยาบโลนนิดนึงนะครับพริกแกงโจ๊ก ว่าเราเอาแค่พอแกงได้เนาะ ถ้าใครชอบแบบเนื้อแกงสวยๆละเอียดเลยก็ ประมาณนั้นครับนี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อย สูตรพริกแกงเขียวหวานโจ๊ก เพื่อนๆลองทำทำทานดูมันไม่ได้ยากอะไรแต่เพียงว่า มันบางทีอย่างพวกยี่หร่าอะไรเงี้ยอาจจะหาได้ยากนิดนึงแต่โจ๊กแนะนำว่าตามห้างน่าจะมีแล้วก็ตลาดสดครับเขาจะแบ่งขายเป็นชุดเล็กๆเนาะ ส่วนผสมโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับอัตราส่วนต่างๆเพื่อนๆก็โขลกเองเลยรับรองหอมอร่อยแน่นอน ถึงเครื่องแน่นอนใส่ครบแน่นอนเพราะว่าพริกแกงเขียวหวานที่เราซื้อเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเขาใส่ครบหรือเปล่า แค่เห็นเขียวๆมาผัดๆไปบางทีมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่อร่อยไม่ถูกใจเรานะครับ วันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ